สวัสดีครับ ผมเอฟกู๊ดคาร์ครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Honda Civic ek ปี 1997 ครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่อง Vtec ครับ ระบบเบรกดิส4ล้อ ABS ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ภายนอกมีเป็นล้อ 16 นะครับผม ยาง Maxxis นะครับผม ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ประมาณ 90% นะครับผม ฉ่ำทั้งคันนะครับผม ภายนอกโดยรวมสวยงามนะครับผม มีทรงให้แล้วนะครับ ภาษี 67 ครับคันนี้นะครับ สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันครับ ไฟท้ายสวยไม่มีแตกหักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยครับ ภายในคันนี้เป็นหนังทั้งคันนะครับผมแผงประตูสวยๆนะครับผมมีซ่อมมาให้แล้วนะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมปรับสูงต่ำได้เอนได้นะครับผมมี Bookservice ครบนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ วิทยุเป็นของ Kenwood นะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ภายในสวยนะครับ ปรับข้างไฟฟ้าได้นะครับ กระจกขึ้นลงได้4บาน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังครับแผงประตูสวยครับ เบาะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่ไม่ถึงกับขาดครับดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม ห้องเครื่องคันนี้เดิมๆนะครับผมมีเก็บไล่ระบบน้ำหล่อเย็นให้แล้วนะครับผมมีเปลี่ยนถังหม้อพักน้ำเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นให้แล้วนะครับผมคันนี้น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะครับผม เครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มเลยนะครับผมเครื่อง Vtec นะครับประหยัดน้ำมันนะครับผมองค์แอร์แบ็กกัมใหม่ให้หมดแล้วเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับผมเงียบๆเลยครับผมสตาร์ททีเดียวติดเลยครับผม เราฟังอัตราการเร่งนะครับ เร่งดีไม่มีสะดุดนะครับผม คันนี้พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษี67นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับใครสนใจก็แวะมาดูแวะมาชมมันก่อนได้นะครับ 0870892626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ